กราบสวัสดีครับพบกับพวกเราคันที่บอยนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านบ่อแร่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนะครับเช้าๆแบบนี้เราต้องมาหาอะไรทานรองท้องกันก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรครับโค
ร้านโรตีหน้าศาลาบ่อแร่ครับ
อ่าครับที่นี่ก็จะขายโรตีขายชากาแฟอาหารเช้าขนมขนมอะไร ทั่วไปเลยนะครับก็คือเป็นร้านที่ชุมชนหรือชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะมาทานเช้าๆก่อนออกไปทำงานนะครับระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่นะครับเทรนเนอร์หิวนะกินแล้ว <laughs> ไม่รอเลย
บีไม่มาด้วยอ่ะบี
บีไม่มานี่กินก่อน <laughs> ครับและก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันแค่สี่คนนะครับเรามีไกด์ชุมชนอ่ามีไกด์มาพาเราเที่ยวอีกแล้ว โอเควันนี้เราจะข้อมูลจะไม่มั่วแล้วจะไม่ค่อยมั่วเหมือนที่อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวไกด์ชุมชนเราชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะอ่ากะตานะคะ เดี๋ยวจะ พาน้องๆไปเที่ยวในชุมชนบ้านบ่อแร่นะคะ
ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับเราขอเติมพลังงานอาหารเช้ากันก่อน โรตีร้อนๆนะครับ ขอตัวกินก่อนจ้า เรียบร้อยครับไปกันต่อนะฮะ ถัดจากร้านโรตีนะฮะเดินต้องข้ามถนนมาอีกหน่อยก็จะเป็น street art สวยๆให้เรามาเดินถ่ายรูปกันนะครับ และตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเขาขาด จุดแรกนะครับก็จะเห็นวิวทะเลอ่าวฉลองเห็นเรือจอดเห็นอะไรพวกนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ที่ชาวบ้านหรือคันนี้เขามาวิ่งออกกำลังกายด้วยเช้าๆนี่บรรยากาศดีมากนะครับยิ่งเช้ากว่านี้บรรยากาศยิ่งดีนะครับเพราะตอนนี้สายแล้วแดดเริ่มส่งมาแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะฮะแต่จะเห็นได้เลยว่านี่มีเรือเยอะแยะเลยฝั่งนู้นคืออ่าวฉลอง ข้างบนคือพระใหญ่ นะอันนั้นเขานาคเกิด ก็เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วจะขึ้นไปข้างบนอีกหนึ่งที่ ไปเลย ครับและก็นี่คือจุดชมวิวเขาขาดจุดที่สองนะครับก็คือขึ้นมาข้างบน เป็นจุดที่สูงกว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็วิวน่าจะสวยกว่าเดี๋ยว เราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับ ไปเลย
ขอบแล้ว
เมื่อยเข่าแล้วเนี่ย ปวดเข่าแล้วแก่แล้ว โอเคครับก็หลังจากถ่ายรูปที่จุดชมวิวเขาขาดทั้งสองที่กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือไปนั่งเรือเที่ยวกันนะจ๊ะ ไปกันเลย ไปเลยและเราก็มาถึง คลอง มุดง บ่อแร่เดี๋ยวดูป้ายนะป้ายเขียนคลอง มะดง สระอุหาย
อ๋อ มันน่าจะทำยาก
ไม่ใช่ คลองงมดง
คลองงมดง คลองมะดง
เป็นเกาหลีเลยไหมคลองงมดง
อ่ะ <laughs> ถึงแล้วนะครับถ้าจุด ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าท่าขึ้นเรือท่าเรือคลองมุดงบ่อแร่ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นเรือกันเพื่อไปนั่งเรือเที่ยวกันนะจ๊ะ ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือไปนั่งเรือเที่ยวกันนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาสิ มาเร็วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไป ดูน้องลิงข้างในนะฮะเดี๋ยวรอเรือออกแป๊บหนึ่ง
เนี่ยนั่งอยู่
นี่ไง
นี่นั่งอยู่
นี่ไงลิง ลิงขึ้นเรือก็ต้องใส่ชูชีพกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะเด็กๆอย่าลืมใส่ชูชีพกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ขณะนี้กำลังเดินทางไปสู่สถานีดูลิงณคลองมุดง
กรุณา
กรุณาเก็บสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยไม่ฉะนั้นน้องลิงจะเอาไป อย่าหาว่าก็เต่าไม่เตือนนะจ๊ะ แต่ก็เต่าก็ต้องเก็บเอาไว้นะฮะรัดไว้กับตัวเก็บให้ดี ด้วยธรรมชาติของลิงอะครับก็จะชอบมาแย่งมาหรือมาอะไรไปเรื่อยเพราะฉะนั้น เราระวังตัวให้ดีดีกว่า อย่าไปโทษน้องมันเลย มันมันแย่งนะพี่กลัวมากเลยกับลิงเนี้ย
อย่าไปแย่งคืนแล้วกัน
ไม่ได้ฮะหลายตังค์
ลูกบนต้นไม้ก็ลงมา
ดู
ลูกบนต้นไม้มีอยู่ตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
มันโดดลงมาแน่เลย
โดด
Hi
เดินมาแล้วที่เดินมาแล้ว
นั่นเห็นไหม
Hi
เขาเขาจะส่งเสียงแบบนี้แสดงว่าเขาส่งเสียงเรียกเพื่อน
เรียกพวกมาแล้วนะ
ใช่
พวกมาแล้วพวกมาแล้ว
เออนู้นเกาะเกาะอยู่ที่ท้อง
มาแล้ว
นี่เดินมาแล้วนี่ดิ
ไม่เยอะมาก
มีแต่ตัวเล็กๆนะเอาให้อาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนะกล้วยเลยค่ะกล้วยกล้วยอยู่ข้างหลังเลยวันนี้นะครับเอาฉีกกล้วยเลยให้เขาก่อนเลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
เอาใส่เลย
เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าอย่าไปแย่งเขาเดี๋ยวเห็นไหมเขาจะแย่ง
ไป ไปไปไป
ไปโยนไปตรงนู้นไม่ให้ตรงนี้
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
มันมาหามึงแล้วนั่นไงมัน
นู่นมันเข้ามันมุดเข้ามา
กล้วยอยู่นะ
มันจะเอาทั้งหวีอะก๊อฟอย่าให้มันนะ เอา
อร่อยไหม
ไหนอ่ะ
ไม่ทันเว้ยพอมันลุมแบบนี้กลัว
เดด้านข้างก็มีนี่
เอา
ใจเย็นๆไม่ไม่
เธอโยนโยนออกไปโยนออกไป
ให้มันเอาทั้งหวีไปเลยนะ
โยนออกโยนออกไปโยนออกไปโยนออกไปโกเร็วโกอ่ะไม่มีกล้วยเหรอ
นัวแย่งกันแล้ว
เอาเอา
โอ้โหโลโลโล
เอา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 
โยนลงทะเลไปเลยโยนลงทะเล
เออเก่งจัง
เอา
เอานั่งกินตรงนี้เฉย
เอานี่ลูกเอ้ย
อร่อยไหม
โอ้โอ้โอ้
อร่อยไหม
อ่ะ
โอ้
เอาไหม
เอาดูเหลืออีกลูกนึง
ตอนแรกกะว่าสนุกก็กลายเป็นกลัวซะงั้น
ไม่มีแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่า
พยายามกันแล้วตรงนี้
ได้มา
คือพอ
พอเห็นแล้วมันก็
เพราะตอนแรกกะว่าเออให้อาหารลิงจะสนุกนะแต่พอเข้ามาเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะมันจะมาแย่งมันมาลุมนะ
ไม่พอนะคะสองหวีเนี่ย
ไม่พอนะครับต้องขนมาทั้งไร่ หลังจากเราสยดสยองกับการให้อาหารน้องลิงไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารตัวเองกันบ้าง ไปที่กระชังนะครับแล้วก็จะไปกินข้าวเที่ยงกันที่นั่นด้วย กินข้าวเท้าจุ่มเลตรงนี้ก็เป็นกระชังปลานะครับเราก็จะมาดูว่าที่นี่เขาเลี้ยงอะไรบ้างแล้วก็จะกินข้าวกันที่นี่ซึ่งถ้าข้าวเรากินไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจับปลาในนี้แหละขึ้นมากิน เดี๋ยวเรารอเวลากินข้าวแล้วก็เอาเท้าจุ่มเลลงไปก่อนนี่ลงไปดูได้จุ่มไปแล้ว ได้เวลาแล้วนะฮะอันสมควร ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอทำพิธีเปิดชั้นอาหารกินข้าว ไปกินข้าวกัน ข้าวนะครับเมื่อกี้ก็ดูไปรอบหนึ่งแล้วข้าวจะมีแตงโม โอ้ยอันนี้ห้าชิ้น นี่ครบนะจ๊ะ
นี่เอากลับไปใส่อันที่ตัวเองกินไป
แกงเลียง
อืม
เป็นกะเพรากุ้งนี่ใส่ถุงเอาไว้นะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะเป็น ข้าวไข่ดาว คือข้าวเต็มชั้นนี้จะกินหมดไหมนี่
ก็กินกินแค่นั้นแหละอันอันอื่นเราไม่ต้องกิน
กินข้าวกินข้าวกินข้าว อีกหนึ่งกิจกรรมช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ชิลๆสบายๆมานั่งรีแลกซ์แล้วก็ปลดปล่อยจินตนาการอารมณ์ศิลป์กันไป
อ่ะ
นี่คือผลงานของโกเต๋านะฮะนี่
เดินเข้ามาใกล้ๆ
สวยไหม สวยไหม
ให้ผู้ชมตัดสินดีกว่า
อ่าโอเคได้ได้ได้อ่า
คนต่อไปเชิญค่ะ
ตัวนี้นะฮะ
คนนี้ครับ
ปลาอะไรคะ ดูชัดๆเอาให้กล้องดูค่ะ
อันนี้ ปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว
นกแก้วหัวม่วง
โอเค
นี่ และนี่คือ
อันนี้คือปลาหานกยูง
ปลาหางนกยูงอ๋อ
หานกยูงที่อยู่ในทะเลนะ
อยู่ในทะเล
ก๊กก๊อกก๊กก๊อกทำให้ใครคะ
เอาให้บีใช้แล้วกัน
เอ๊ะ
เห็นบอกว่าอยากได้กระเป๋าผ้าอยู่
ถ้าถ้าบีไม่ใช้มีเครื่องพูดเลยถ้าบีไม่ใช้มีเครื่อง
ไม่ต้องหรอกแล้วแต่เขา
และและคนสุดท้ายคนสุดท้าย
แล้วแต่เขา
นี่นี่คือปลาอะไรคะ
ปลา ปลา ปลาสวยงาม
จงมง ปลาจงมง
เลดนี้
ปลาจงมงทุเรศอะไรปลาจงมงไม่รู้จักอะ
ปลาไกลๆปลาไปไกลๆ
เออสวยนะอันนี้ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่น่ารักมีชื่อด้วย
ปลาสวย
เอ็ม เค ซุกี้ยากิ โอเคครับก็ผลงานของพวกเราเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าของใครสวยที่สุดนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับกิจกรรมเพ้นกระเป๋าซึ่งเราใช้เวลาตั้งแต่กี่โมงแล้วนะมุก
บ่ายครึ่ง
บ่ายครึ่งจนตอนนี้
สี่โมง
สี่โมงครึ่ง อ่าก็สามชั่วโมงนะครับเป็นกิจกรรมรีแลกซ์สบายๆนั่งระบายสีไปเรื่อยๆแล้วก็ความสนุกของมันก็คือการนึกว่าสีอะไรกับสีอะไรผสมกันแล้วเป็นสีอะไรนี่แหละครับอันนี้คือความสนุกเลย
สบายหรือเครียด
จะว่าเครียด
รีแลกซ์หรือเครียด <laughs>
เครียดเครียดก็ ไม่เท่าไหร่แต่มันมันมันได้ ฝึกสมองไงก็โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเดินเล่นกันที่ตลาดชุมชนนะฮะก็เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถไป ที่ตลาดชุมชนเลยซึ่งจริงๆแล้วตลาดชุมชนอยู่ใกล้ๆกับท่าเทียบเรือเมื่อเช้าที่เราไปนั่งเรือเล่นกันนะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยจ้า ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับหลังจากที่เราทำกระเป๋าเพ้นกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะมาเดินเล่นกันที่ตลาดชุมชนนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตลาดชุมชนที่อยู่ติดกับท่าเรือซึ่งเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสองทุ่มนะฮะแล้วก็ ของที่เอามาขายส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารทะเลที่ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาออกเรือไปแล้วก็เอามาขายกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันว่าของเขาจะสดแค่ไหนยังไงเผื่อจะได้วัตถุดิบไปแทน นี่พูดกันไปเผื่อจะได้วัตถุดิบไปเป็นอาหารเย็นของเราวันนี้นะครับอยู่ข้างหลังนู่นไปเลย
เต็มไม้เต็มมือเลยนะ
จ้านะกะว่าเดินเที่ยวจะได้ของกลับไปเต็มเลย เป็นยังไงบ้างครับกับ trip นี้ที่ชุมชนบ้านบ่อแร่นะครับก็เป็นกิจกรรมชิลๆสบายๆนะฮะจะมาคนเดียวจะมาเป็นคู่หรือจะพาครอบครัวมาเที่ยวก็ได้เพราะกิจกรรมที่นี่ค่อนข้างไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่ตา
ค่ะ ก็ตามเพจชุมชนท่องเที่ยวบ้านบ่อแร่เลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรเอ่อของพี่ตาเอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็ประธานชุมชนก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าโทรมาไม่ไม่ติดหรือไม่เจอก็ที่ information ที่ตลาดคลองมุดงเลยค่ะ ร้านร้านกาแฟสภากาแฟช่วงเช้า
และก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเรือหางยาวมาพอดีเลยนะฮะไปขึ้นเรือดีกว่าโอ้